นี่นะครับ เช้านี้นะครับ ซอยห้วยปากแดงนะครับ ประมาณ 8:06 นะครับ ตอนนี้นะครับ น้ำมาส่ง ป้าเหมียวนะครับหนึ่งเที่ยวนะครับ นี่ครับอ่างใหญ่อยู่ครับ 1,000 ลิตรนี่ใส่ได้สบายครับ นี่ครับเพิ่งไปอบรมมาเมื่อวานนะครับ แกบอก คอกหมูไม่ต้องมีน้ำอยู่ ใส่ในบ้านเลย นี่ครับโอ้โห ช่างที่ไหนมาฉาบไม่รู้ครับ ฉาบไปเมาไป <laughs> ผมเห็นวันนั้นนะครับโอ้เท่ป่ะครับนี่ ดีไซน์ไหนไม่รู้ครับ <laughs> ก่อครึ่งเดียว ใส่ ปล่องลม3 4 5 6 6 ปล่อง <laughs> ตรงข้างครับนี่โอ้เท่หมายเลย สงสัยยังไม่เสร็จครับ แต่ก่อนนะมันจะพังแล้วนะครับ นี่ก็เปลี่ยนเป็นแผ่นเมทัลชีตนะครับแต่ก่อนเป็น สังกะสีครับสังกะสีหญ้าคาครับ ไม้ไผ่นะครับ แต่ก่อน มันจะพังแล้วครับ มันหักแล้วก็มีครับ ก่อนที่จะเปลี่ยนครับ นี่ครับทำใหม่ครับ แข็งแรงขึ้นมาหน่อยครับ แต่น่าจะไม่ 100% นะครับ นี่ครับ <laughs> ยังไม่เสร็จนะครับ นี่ครับ ยึดเสานี่ผมก็มายึดให้นะครับ นี่ครับ แต่น็อตไม่ครบนะครับ ตรงนี้ก็แกะออกไปโอ้ยังไงไม่รู้ครับ นี่ครับอ่าง ใหญ่อยู่นะครับ แต่อ่างนี่ โอ้แต่ก่อนเหมือนน้ำแบบ น้ำป่าไอ้ ไหลหลากครับน้ำป่าเขาไหลหลากอะ <laughs> สีน้ำตาลเลยครับ <laughs> แต่ไม่มีใครล้างครับ ผมมาใส่จนจะใสแล้วนะครับแม่นี่ครับดูจากข้างในนะครับ มันก็เหมือนข้างนอกนะครับดูจากข้างใน <laughs> โดยช่างครับ ช่างผู้รู้จักกัน นี่ครับน้ำลงหมดถังนี่ก็ประมาณ 7-8 นาทีนะครับ 1,000 ลิตรครับ ถ้าใช้คีบแบตนี่ก็โอ้10 กว่านาทีนั่นแหละครับ ไม่รู้ว่าจะกลับมาตอนไหนไม่รู้ครับ แกสร้างไว้อีกที่นึงครับ ตรงหัวสะพานนู้นนะครับ โอเคครับ ใกล้จะหมดแล้วครับ แค่นี้ก่อนนะครับ มันก็เป็นสะแนว อ้าว กดไม่หยุด